ฮัลโหลจอยจี้ชนีวัย40 มารายงานตัวแล้วจ้า วันนี้มาเย็นเลยนะคะทุกคน เพราะว่าวุ่นวายขายปลาช่อนมากๆ ด้วยที่วันนี้นะคะจอยเนี่ยไปโรงงานเซรั่มปลูกผมตัวใหม่ของจอยมา เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเยี่ยมชมนะคะ เจ้าเซรั่มตัวนี้ว่าเราเนี่ยไม่ได้กวนเองหลังบ้านเราผลิตโรงงานมาตรฐาน ได้รับรางวัลเยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยวขอเดินทางไปก่อนนะคะอุ้ยวันนี้แต่งตัวไปเยี่ยมชมโรงงาน ให้เกียรติโรงงานเหลือเกินใส่หางปลาเลยกูนะคะ ยาวตั้งแต่หน้าปากซอยไปท้ายซอยอ่ะแล้วเราก็เดินทางมาถึงโรงงานแล้ว เดี๋ยวขอแต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในนะคะ เพื่อไปชมสินค้าของเรานั้น เราก็ต้องใส่ผ้านะคะคลุมเท้าแบบนี้เพื่อความสะอาดก่อนค่ะทุกคนโอ้โห รองเท้าดูสวยขึ้นมาเป็นรุ่น limited edition กันเลยทีเดียวจ้ะกูจะลื่นหัวแตกก่อนไหมเนี่ยไม่หรอกจ้ะอ่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใส่หมวกคลุมผมค่ะ เก็บผมให้เรียบร้อยแล้วกูก็ไม่ได้เอากระเป๋าไว้บนรถสะพายกระเป๋ามาด้วยไม่เป็นไรค่ะสะพายกระเป๋าเข้าไปเลยไม่เป็นไรค่ะ เราไปถ่ายแป๊บเดียวค่ะทุกคนอ่ะคลุมผมเรียบร้อยแล้ว เราก็ใส่เสื้อคลุมค่ะประหนึ่งว่าเป็นหมอป่ะ <laughs> หมอผีอีห่าโอเค ติดเสื้อคลุมให้เรียบร้อยอีจอยพอใส่ชุดนี้แล้วมึงดูแบบน่าเชื่อถือมากๆนะเดี๋ยวล้างมือก่อนนะคะประหนึ่งว่าเพิ่งทำคลอดหรือผ่าตัดเสร็จนะคะ ทุกคนจ๋าไม่ได้หรอกนะ เราต้องสะอาดค่ะทุกคนนะคะเผื่อไปหยิบจับของด้านในอะไรประมาณนี้อ่ะล้างแล้วก็เช็ดมือให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ฆ่าเชื้อโรคด้วยค่ะอีจอยฆ่าเชื้อโรคเสร็จแล้วก็เข้ามาตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการแพ็คค่ะทุกคนจ๋าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเสร็จไปเยอะมากแล้วพร้อมจะส่งอีกไม่กี่วันแล้วเนอะ <laughs> ฉันก็มาขอถ่ายคลิปแอบๆหน่อยว่าพี่ถ่ายคลิปหน่อยสิเขาจะได้ไม่คิดว่าหนูกวนเองอ่ะเขาจะได้รู้ว่าหนูว่าผลิตจากโรงงานนะคะ และนี่ก็คือแพ็กเกจของเราเซรั่มปลูกผมตัวใหม่รอเลย ใครมีปัญหาผมร่วงผมบางผมน้อยเจอกัน Natural Hair Tonic แบรนด์ชุติมนค่ะทุกคน สินค้าตัวใหม่ล่าสุดพร้อมจำหน่ายวันที่ 3 มิถุนายนก็คือวันจันทร์นี้แล้วตื่นเต้นบอกไม่ถูกเลยค่ะ ใครสนใจนะคะรอติดตามได้ทุกช่องทางเลยค่ะ เห็นปะแพ็กเกจไฮโซกิฟเก๋ยูเลกามากๆเลยค่ะทุกคนจ้าลูกค้าบอกแม่คะกว่าจะได้ขายเนอะตอนนี้ผมหนูร่วงหมดหัวหัวจะล้านหมดแล้วค่ะแม่ไม่เป็นไรให้มันล้านทีเดียวลูกเดี๋ยวฉีดเซรั่มปลูกผมแม่แล้วมันขึ้นพร้อมกันจะได้ยาวพร้อมกันนะลูกนะ <laughs> อุ้ยอีกไม่กี่อึดใจก็ได้ใช้แล้วอีหอยลอด วันจันทร์นี้กดได้เลยทุกช่องทาง สะดวกช่องไหนช่องคลอดช่องฟิตช่องลมช่องส่องผีช่องแคบมะละกา กดได้เลย วันจันทร์เจอกันเซรั่มปลูกผมตัวใหม่ภายใต้แบรนด์ชุติมนนะคะ โอเคชิคกาแลตผี you know understand นะ ตื่นเต้นอะโอเค พาถ่ายแค่นี้ละเนอะสาระมากมันก็ไม่ใช่ฉันปะละเดินทางกลับบ้านอะพี่เขาบอกว่าคุณจอยมาถ่ายแค่นี้เองเหรอถ่ายแค่นี้ละพี่ไม่ต้องมาเป็นพิธีรีตองอะไรมาก ของมันดีก็คือจบค่ะอ่ะเราก็เดินทางมาเซ็นทรัลเวสต์วิวต่อเลยนะคะทุกคนเพื่อมาซื้ออาหารคงอาหารคลีนค่ะ ช่วงนี้จะ IF นักกินอาหารคลีนด้วยเพื่อดูแลสุขภาพแล้วก็หุ่นสวยเป๊ะปังจริงนะ ปกติออกจากบ้านเนี่ยจะไม่ค่อยนุ่งสั้นเสมอกิ่มขนาดนี้นะคะ เพราะอะไรรู้ปะไม่ค่อยมั่นใจค่ะกลัวตูดโผล่ค่ะ ก็เลยจะต้องเดินไปดึงไปนะคะ เหมือนอะไรเข้าแคมตลอดเวลาค่ะทุกคนอ่ะเดินเข้ามาในเซ็นทรัลเวสต์วิวแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าจอยจะได้อาหารคลีนอะไรไปกินที่บ้านบ้างวันนี้นะคะ เดี๋ยวจะบอกเพื่อนๆสักนิดสักหน่อยนะคะว่า TikTok ช่องหลักเนี่ยโดนปิดตะกร้าถาวรแล้วไม่สามารถกดสั่งซื้อสินค้าได้ ฉะนั้นแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆญาติๆทุกคนนะคะ ไปกดนะคะ TikTok ช่องสำรองค่ะ เดี๋ยวจอยจะแท็กร้านนะคะ ไว้ใน คอมเมนต์ด้านล่างนะคะทุกคนไปกดติดตามช่องสำรอง TikTok จะได้เพราะจอยไลฟ์สดทุกวันที่ช่องนั้น ช่องนี้จะเอาไว้ลงคลิปอย่างเดียวค่ะ ส่วนพี่ๆท่านไหนที่ไม่ได้อยู่ใน TikTok ช่องทางอื่นก็สั่งซื้อช่องทางที่อยู่ได้เลยนะคะในส่วนของเซรั่มปลูกผมที่จะพร้อมจำหน่ายในวันจันทร์นี้ รวมไปถึงสกินแคร์ตัวต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเซตหน้าใสกันแดดเซตผิวนะคะเซรั่มลดเลือนฝ้ากระสครับโสบโอ้ everything jingle bell อีกนิดนึงก็คือร้านโชห่วยแล้วค่ะ แล้วก็จะมีสินค้าดีๆอีกมากมายนะคะออกมาให้ลูกค้าเนี่ยจับจ่ายใช้สอยขโมยเงินผัวรอกันได้เลย สินค้าดีมีคุณภาพค่ะ ที่ไม่ดีในร้านก็คือตัวแม่ค้าคือสติไม่ดีค่ะ แต่สวยนะอาพูดไม่ได้ว่าไม่ได้นะ ยืนหนึ่งในซ่องใจหวีเบอร์ตอง18 ตัว แล้วเราก็เลือกอาหารคลีนเหมือนเป็นชนีที่รักสุขภาพและก็รักเงินผัวเนอะดูสิกินอาหารคลีนดีแต่สุขภาพ โอ้พระเจ้า ดูแลสุขภาพสำคัญมากอย่างที่จอยบอกทุกคนตลอดจ้าเป็นไงสาระมาแล้วนะ ปกติสาระแนวันนี้สาระค่ะพอล่าสุดจะไปตรวจสุขภาพประจำ2 ปีกับอีพ่อมา ผลตรวจออกมาไม่ค่อยเป็นที่น่าพึงพอใจเท่าไหร่ค่ะปีนี้นะคะ สุขภาพย่ำแย่เพราะเราเนี่ยใช้ร่างกายและแรงกายหาเงินหนักหน่วงมากนะคะ เราเลยต้องเอาเงินมาดูแลสุขภาพในช่วงนี้นะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้จอยด้วยนะคะ ฉะนั้นใครที่อยากจะลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเองดูแลตัวเองนะคะ รีบตั้งแต่วันนี้อย่ารอให้มันสายเกินไปเหมือนจอย มันยังไม่สายจอยมึงยังไม่ตายมึงยังมีเวลาดูแลตัวเองค่ะ ผลตรวจออกมาล่าสุดไขมันน้ำตาลขึ้นหมดเลยจ้าทุกคนจ๋าอุ้ยแต่ไม่เป็นไรค่ะ เราสู้อยู่แล้วและนี่ก็เป็นอาหารคลีนทั้งหมดที่จะสั่งไปกินที่บ้านค่ะ สดๆใหม่ๆ อร่อยจากตู้เย็นเลยจ้าเดี๋ยวกลับไปแล้วค่อยเวฟกินแล้วก็ที่เหลือใส่ตู้เย็นไว้มันเก็บได้2 วันค่ะ แล้วก็นี่คือสภาพผัวกูค่ะโอ้โหแต่งตัวไม่ได้เข้ากันเลย